สวัสดีครับ กับพบกับ Hybrid Talk นะครับวันนี้เรามาสินเชื่อกันบ้าง จะเป็นสินเชื่อที่ ไม่เหมือนใครเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่าเขาเป็นใครนะฮะโอเคเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไฟล์หาย <laughs> ตอนนี้ครับ โอเค ชึบ แชร์ นะครับ นี่ก็จะเป็นสินเชื่อนะครับชื่อหุ้น ซักนะครับ ไปเข้าแพลตฟอร์มนี่ อ่ะ เป็นสินเชื่อต้องเรียกว่าธุรกิจก็คือจำนำทะเบียนนะครับแล้วก็มีจะจำนำที่ดินด้วย
อืม
จริงๆก็คือเหมือนกับของ MPC แล้วก็ติดล้อสวัสด์นั่นเองนะครับแต่ว่าจะอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับหลักๆพื้นที่เขาก็จะอยู่ตามพวกภาคกลางภาคอีสานอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องเรียกว่าถ้าเรียกความถูกความแพง จุดน่าสนใจนะครับก็คือในระดับ price per book เนี่ยโอเคอาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับติดล้อสวัสด์ประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ เรียกว่ามี ROE ที่สูงกว่าเพื่อนนะครับก็คือทุนเท่ากันเนี่ยนะครับมีผลประกอบการเนี่ยที่ ดีกว่า ดีกว่าเพื่อนกับในค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็แต่ว่า ช่วงนี้ปัญหา ของหุ้นกลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะพวกหุ้นกลุ่มจำนำทะเบียนเนี่ยปัญหาของเขาอะนะครับก็คือ มันจะมี ราคาขายต่อรถมือสองเนี่ยที่ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด สมมุติเราไปยึดรถมาแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับก็คือ ตัวราคาขายต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นปัญหาของหุ้นกลุ่มนี้ในช่วงนี้นะครับซึ่งหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีขาดทุนจากรถยึดเนี่ยมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับก็ จุดที่น่าสนใจนะครับจุดที่น่าสนใจคือ ต้องเรียกว่าหุ้นแต่ละตัวในกลุ่มช่วงนี้นะครับ 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาก็คือเรื่องของหนี้เสียนะครับมีหนี้เสียค่อนข้างเยอะก็เลยแล้วก็ขายต่อ รถยึดที่ยึดมาเนี่ยก็ไม่ได้ราคาอีกนะครับ แต่ SAK เนี่ยมีการบริหารจัดการที่ ไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงนะครับก็คือ NPL เนี่ยนะครับถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาพยายามรักษาอยู่ระดับ 2.5 ตลอดก็คือพอ มี NPL ปุ๊บก็ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลยึดเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีสัญญาณเล็กๆอันหนึ่งก็คือ อยู่ที่ตัวสินเชื่อ stage 2คือเกินแล้ว แต่ว่ายังไม่เป็น NPL นะครับ ก็ยังมีการสูงขึ้นนะ จาก 3.5 นะครับขึ้นมา 4 แล้วก็ เคยขึ้นไปพีคสุดนะครับ4 5 ที่ 5% แล้วก็ลงมานะครับ ลงมา 4.6 นะครับตอนนี้ก็อยู่ 4.7 นะครับ ถามว่ามีปัญหา NPL เรื่อง สินเชื่อไหมนะครับก็มีอยู่พอสมควรนะครับ โอเค อันนี้เรื่องของประเมินมูลค่านะครับเดี๋ยวค่อย มาดูกันทีหลังก็ได้นะครับ ฟึบฟึบ มาดูงบก่อนนะครับจุดที่น่าสนใจเขามี เขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคในส่วนของ balance sheet เนาะนะครับ จุดเด่นของหุ้น SAK เนี่ยก็คือมีสินเชื่อเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ เอาเฉพาะ ปีนี้นะฮะ ว่าQ4 เนี่ย YOY ก็คือ ต้องเรียกว่าเติบโตนะเกือบ 18% กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง ต้องค่อนข้างโตเยอะนะค่อนข้างโตเยอะก็จากสินเชื่อนะ จากไตรมาส 1 ปี 23เนี่ยอยู่แค่11,000 ล้านนะตอนนี้ก็ปล่อยสินเชื่อโตมาค่อนข้างดีนะครับมาจบอยู่ที่ 14,000 ล้านบาทนะครับโอเค ถือว่า ดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนทุนที่ใช้นะครับก็คือหลักๆก็คือจะมาจากการกู้ยืมนะครับประมาณ 5,000 กว่าล้านแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนทุนอีก 6,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผลประกอบการนะฮะที่ออกมาก็คือ รายได้เนี่ย เติบโตตามสินเชื่อที่โตนะครับ ไตรมาส 4เนี่ยเติบโตถึง 14% กันเลยทีเดียวนะครับ ตัวรายได้นะครับ แต่ว่าตัวดอกเบี้ยจ่ายนะ ดอกเบี้ยจ่ายก็ ต้องเรียกว่า ลดลง QOQ นะครับแสดงว่าบริหารจัดการฝั่งหนี้สินเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ พอคุม ได้นะคุมค่าใช้จ่ายได้เนี่ยเราก็เห็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีกำไรจากการดำเนินงานก่อนการตั้งสำรองเนี่ยก็ยังมีการเติบโตอยู่นะฮะของ YOY นะครับ โอเค แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นสัญญาณเนาะมันก็มีหนี้เสียโผล่ขึ้นมานิดนึงนิดนึงจริงๆนะครับ ก็มา มันก็เลยทำให้นะ ตัวไตรมาส 4 เนี่ยนะครับ ตั้งสำรองค่อนข้างเยอะนะอยู่ที่ประมาณ 50 ล้าน แต่ก็ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับ YOY เนี่ยขึ้นมาถึง 79% กันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายกำไรก็ยังมีการเติบโตอยู่ ก็ต้องเรียกว่าเป็นสินเชื่อที่ 1 สามารถคุม NPL ได้ดีนะฮะแต่ก็มันก็ยังมีโป่งๆมาบ้าง พอมันเริ่มโป่งๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของ SAK ที่เพิ่งเริ่มตั้งสำรองนะฮะ ในขณะที่คนอื่นนะ ต้องเรียกใช้คำว่า ตั้งสำรองกันเละเทะมา 1-2 ปีแล้ว SAK เนี่ย ยังสามารถสินเชื่อมีการเติบโต NPL ยังสามารถคุมได้อยู่นะค่อนข้างแตกต่างกับเพื่อนจริงๆนะครับ ปล่อยสินเชื่อเนาะก็ยิวประมาณ 22 เปอร์นะฮะแล้วก็ไปกู้มา ยิวประมาณ 4.8 นะส่วนต่างก็จะอยู่ที่ 17% แต่ว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยลบดอกรับลบดอกเบี้ยจ่ายหารด้วยดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 19% นะก็คือเขาใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะนะครับ รวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มีค่าดำเนินการนะครับอยู่ที่ 48% ROA อยู่ 6% ถือว่าสูงมากนะ ROE 14 นะครับ NPL นะครับ NPL ของ SAK เนี่ย ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะครับก็คือ 2.5 เท่าเนี่ยแทบจะทุกไตรมาสเลยนะ สุดยอดนะครับ แล้วก็ Reserve Coverage นะครับก็คือ NPL 100 บาทคุณตั้งสำรองเท่าไหร่นะครับก็คืออยู่ที่ 100% เป๊ะเลยเนี่ยก็คือ สินเชื่อขั้นต่ำเท่าไหร่เขา NPL เท่าไหร่เขาก็ตั้งสำรองเท่านั้น ต้องเรียกว่างบเนี่ยคุณภาพใช้ได้คุณภาพถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความกังวลเนาะถ้าที่อ่านบทวิเคราะห์ก็คือ มันมีความกังวลเรื่องหนี้เสียมาเล็กๆนิดๆนะครับแล้วเขาก็เลยแบบอ่ะฉันลดtarget price แค่นิดนึงละกันนะครับ โอเคต้องเรียกว่างบเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็สินเชื่อยัง เป้ายังโตต่ออีกนะ 15% นะครับของปี 68 เนี่ย เขาปรับกำไรลงเนาะอยู่ที่ 3% นะเนื่องจาก เมื่อกี้เราเห็นสัญญาณ NPL เพิ่มนิดนิดนึงนะ ก็อาจจะมีการตั้งสำรองมากขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็ ตึกตึกตึกอันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารเนาะอาจจะมีการเพิ่มขึ้นเพราะว่า SAK เนี่ยจะมีการขยายสาขาที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ดอกเบี้ย ตอนนี้ไปเพิ่มสัดส่วนของเจ้านำทะเบียนที่ดอกเบี้ยสูงมากขึ้นก็ตัวดอกเบี้ยรับก็น่าจะ ดีขึ้นนะก็แนะนำซื้อ นะครับ ราคาเป้าหมายเนี่ย อยู่5บาท70ตังค์นะครับ โอเคก็ เขามองว่าจะมีการเติบโตที่ลดลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีหนี้เสียมาหน่อยหนึ่งนะครับก็เลยเป้า drop ลงมานะจาก 6.8 มาเป็น 5.7 เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของกราฟกันนะครับว่า 5.7 เนี่ยมันเยี่ยมไหมนะครับ
ครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอหน่อยครับ
แล้วเรียบร้อยครับ
นี่นะฮะ
อืม กำลังมาเลยครับ
มาแล้วนะ ต้องถือว่าเป็นหุ้นถูกตัวนะฮะอาจารย์
ครับ
นี่นะเราได้ฟีเจอร์ใหม่ของเทรดแมนมาใช้ <laughs> แต่ว่าธรรมดาแม่คือราคาจะเป็นขาลงอยู่นะครับณตอนนี้เนาะ
ครับ ดีนะ ครับ
ถ้าเราดูจากตัวของศักดิ์สยามเองนะครับ ราคาเนี่ยเอาจริง ถือว่าลงมาที่แนวรับสำคัญที่มีนัยยะพอสมควรนะครับ เกิดรูปแบบ double bottom ตรงเนี้ยบริเวณ low ตรงนี้ตั้งแต่ตอนช่วง ที่เคย แต่ปี 2023 อาจารย์พัฒน์
ครับ
นะตั้งแต่นี้นะ
ครับ
ก็เป็น low ที่เคยทำเอาไว้ย่ำเอาไว้ประมาณ 2023 แล้วก็เนี่ยลงมากรอบนี้บริเวณนี้แล้วแล้วก็ไม่หลุดผู้สามารถด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปดูข้างในก็ไม่ได้หลุดไส้แค่เป็นหางลงมาเฉยนะครับ งั้นศักดิ์สยามนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโมเมนตัมจะพลิกฟื้นกลับมาครับ ต้องขึ้นไปสูงเกิน 4.80 บาทครับทุกคน
ครับ
อันนี้คือโมเมนตัมฟื้นเลย ก็คือ
อืม
ยกตัวจากฐานล่างไปเล่นฐานด้านบนนะครับ หลังจากทะลุ
ครับ
480 แล้วก็อย่าให้ต่ำกว่า 460 ก็ใช้ขั้นบันไดตรงเนี้ยเป็นแนวรับที่ห้ามหลุดอีกทีนึงจะเบรกเอาขึ้นไปแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมมองว่าค่อนข้างลงมาที่ low เดิมในอดีตเมื่อ 2 ปีที่แล้วอะค่อนข้างเป็น low ที่มีนัยยะนะอาจารย์ ก็
ครับ
ถ้าอาจารย์พัฒน์มองว่าหุ้นตัวนี้ถูกตัวราคา PE ไม่แพงก็ นะ ประมาณนั้นนะครับ
ปี 10เท่าเองนะ
10 เท่าเอง
10เท่าเองนะ
<laughs> กำไรเขาก็ดีนะอาจารย์
กำไรก็ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยว
โตอยู่เรื่อยๆเลยนะ แค่กังวลเรื่องไอ้ตัว
ครับ
NPL เฉยๆใช่ไหมอาจารย์
มี NPL ก็ต้นทุนในการขยายสาขานิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ดูงบเขา safe มากเลยนะ ที่อาจารย์บอกเขาแทบจะ
เป๊ะหมด
เขาวาง NPL เขาวางตัวเงินไว้ 100% เลยใช่ไหม
ครับ ครับคนอื่นจริงๆค่าปกติก็จะร้อยร้อยกว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือขั้นต่ำ
อ๋อ อ๋อโอเคขั้นต่ำก็คือ101ใช่ไหม
ครับแต่ NPL มันต่ำกว่าเพื่อนนะ
อ๋อโอเค
ปกตินี่คือ ถ้าไปดูตัวอื่นนี่เจ๊งกันละนาวแล้ว
<laughs> โอเคงั้นก็ตามนี้เลยครับอาจารย์
ครับ ได้ครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เดือนหน้าจะเป็นหุ้นตัวไหนก็คอยติดตามกันกับ Hybrid Talk นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ